สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
รู้สึกราวกับว่าสวรรค์และโลกระเบิดออกเป็นชิ้นๆ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นพลังทำลายล้าง แต่เป็นเหมือนการกำเนิดหลังจากสวรรค์และโลกแตกเป็นเสี่ยงๆ ความรู้สึกนั้นไม่อาจต้านทานได้ หากไม่ใช่เพราะถังเหรินระเบิดสติของราชามังกรทองโดยธรรมชาติ เป็นไปได้สูงที่ถังเหรินจะระเบิด จิตสำนึกของราชามังกรทองได้ทำให้การโจมตีจิตสำนึกส่วนใหญ่เป็นกลางด้วยรัศมีการทำลายล้างที่ทรงพลัง ถังเหรินพิจารณาแล้วว่าเฉียนกูเตียถิงมีพลังมากกว่าราชาแห่งยมโลกฮารัวซาวเล็กน้อย ผู้มีพลังอำนาจในระดับเสมือนเทพ ได้ฟื้นฟูความรู้ของเขาเกี่ยวกับอาณาจักรนี้ ตามที่คาดไว้เฉียนกูเตียถิงนั้นน่าเกรงขามอย่างแท้จริง ที่ฐานการฝึกฝนของเขาในปัจจุบัน ถังเหรินยังห่างไกลจากความสามารถในการท้าทายคนระดับนี้ เขาจะจำความรู้สึกนี้ได้ดีอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงสามารถทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ในการฝึกฝนในอนาคตของเขา ความดื้อรั้นไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในใจ ของถังโอเหรน แม้ว่าจะถูกโจมตีอย่างหนัก รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ เขาไม่ต้องการประสบความเจ็บปวดเช่นนี้อีกตลอดชีวิต เขารู้สึกได้ว่าผนึกราชามังกรทองในตัวเขาเริ่มคลายออกอย่างกระสับกระส่าย เมื่อร่างกายของเขาทนต่อแรงกระแทกที่บดขยี้ รู้สึกราวกับว่าพลังนั้นกำลังจะหมดทางออกไป และเข้าควบคุมร่างกายของเขาทันที ที่สติสัมปชัญญะของเขาไม่สามารถทนได้ นับตั้งแต่ที่เขาประสบความสำเร็จในการฝึกฝน เทคนิครับโดยกำเนิดของสำนักกายา เขาก็ไม่ได้รับการบาดเจ็บรุนแรงมากนัก บนท้องฟ้าเชียนกูเตียถิง ชี้ไม้เท้ามังกรขดในมือไปข้างหน้า และพูดอย่างเฉยเมยว่า ใครเป็นคนต่อไป รอสักครู่ เพื่อนเก่าคนนี้จะสอนเจ้าเอง มันเป็นเสียงทุ้ม ชายชราที่ยืนอยู่ทางซ้ายของถังโอเหรน ก่อนหน้านี้ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ หากมีใครอธิบายรัศมีที่เปล่งออกมา จากร่างกายของเฉียนกูเตียถิงว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างสวรรค์และโลกรัศมีจากชายชรานั้นยิ่งใหญ่ราวกับภูเขาเขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวแต่เฉียนกูเตียถิงรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าภูเขาสูงและเนินเขาสูงตะงานไม่มีใครมองเห็นยอดของยอดเขาสูงตะงานแต่ชายชรายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับโยกน้ำหนักและความมั่นคง เฉียนกูเตียถิงมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยตลอดเวลาคู่ต่อสู้คนนี้จะระงับรัศมีของเขาทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนแต่ทว่า ฝ่ายตรงข้ามเลือกที่จะปลดปล่อยรัศมีของเขาอย่างเต็มที่หน้าจุดนี้และการแสดงออกของเฉียนกูเตียถิงก็เปลี่ยนไปในที่สุด พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดชายคนนั้นคือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกคนหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นเขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในระดับเสมือนเทพโดยแท้ ในขณะนี้ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความคิดของเฉียนกูเตียถิงคือพรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงหลงเย่เย่ เขาไม่รู้ว่าหลงเย่เย่ไปถึงระดับกึ่งเทพหรือไม่แต่เขาคิดว่าเธอน่าจะอยู่แถวนั้นแต่ทว่าหลังจากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ได้ข้อสรุปว่าเขาคงสามารถปราบปรามหลงเย่เย่ได้ในระยะหนึ่งถึงกระนั้นเขาก็ไม่คาดคิดว่าคนต่อไปที่มาถัดจากถังโอหลินที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีครั้งเดียวจะไม่ใช่พรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงหลงเย่เย่แต่กลับเป็นชายชราที่ไม่คุ้นเคยซึ่งเป็นผู้มีพลังอำนาจในระดับเสมือนเทพ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมากมายในโลกนี้นอกเหนือจากพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และพรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงที่น่าประหลาดใจก็คือมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสี่คนในฝั่งของโรงเรียนซือไรเคอร์เมื่อพิจารณาจากจำนวนของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งหมดแล้ว โรงเรียนซือไรเคอร์ไม่ได้ด้อยกว่าฝ่ายของเขาอีกต่อไปเป็นไปได้อย่างไร เขาสามารถสัมผัสได้ดังนั้นเฉียนกู่ตงเฟิงก็ต้องสามารถสัมผัสได้เช่นกันมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจของพ่อลูกพร้อมกันพวกเขาถูกหลอกพวกเขาใช้แผนที่เหมาะสมและถูกต้องตามกฎแต่พวกเขาถูกหลอกโดยแผนการของโรงเรียนซือไดเคอร์ มันไม่ง่ายเลยที่เฉียนกู่เตียถิงจะเอาชนะชายระดับเสมือนเทพที่อยู่ตรงหน้าเขาแม้ว่าฐานการฝึกฝนของชายชราจะอ่อนแอกว่าก็ตาม ในทางกลับกันฝ่ายตรงข้ามก็มีพรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงอยู่เคียงข้างเขาเพื่อเป็นตัวสำรองหากพรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงยกระดับตัวเองเป็นระดับเสมือนเทพเฉียนกูเตียถิงก็ต้องการพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกสองคนที่อยู่เคียงข้างเขาอย่างน้อยที่สุดเพื่อตอบสนองตามนั้นแม้ว่าพวกเขาจะมีกองกำลังระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดห้าคนอยู่เคียงข้างแต่ฝ่ายตรงข้ามต้องการเพียงสองพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเพื่อต่อสู้กับพวกเขา เฉียนกู่ตงเฟิงดีใจที่ถังโอเหรนอาจถูกฆ่าตายโดยพ่อของเขาทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นมิฉะนั้นจะเป็นการยากที่จะคาดเดาผลลัพธ์ของสถานการณ์นี้ ถ้าเทียบกันตรงๆแล้วฝ่ายของพวกเขายังขาดไปอีกคนหนึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันไม่เสมอกันเมื่อพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดห้าคนเทียบกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสี่คนของฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามยังมีชายวัยกลางคนที่ไม่รู้จักและซูเซียวหยานเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมพวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพาวิญญาจารย์ประเภทควบคุมเพื่อจัดการกับซูเซียวหยาน ที่ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดความร่วมมือภายในกลุ่มมีประสิทธิภาพน้อยกว่ามากนี่เป็นเพราะความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละคนนั้นทรงพลังมาก มันไม่ง่ายเลยที่จะช่วยเหลือคนอื่นในการต่อสู้ เฉียนกูตงเฟิงพูดกับพี่ชายที่อยู่เคียงข้างเขาทันทีว่าพี่ชายท่านจัดการชายห้าสีคนนั้นข้าจะจัดการกับพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ข้าจะกำจัดยารี่ให้เร็วที่สุดเพื่อเราจะได้จบการต่อสู้ในเวลาอันสั้นที่สุดเฉียนกู่ชิงเฟิงพยักหน้าเขาลังเลมากที่จะต่อสู้กับยารี่เพราะเธอเพิ่งช่วยเขาหัวใจของเขาค่อนข้างไม่สบายใจกับความคิดที่จะโจมตีเธอ ผู้หญิงคนนี้เป็นวิญญาจารย์ประเภทรักษาอันดับหนึ่งในทวีปแม้ว่าหอจิตวิญญาณจะพยายามทำลายโรงเรียนซือไดเคอร์อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่มีใครสามารถยั่วยุยารี่ด้วยความเต็มใจ ไม่มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอื่นใด ที่สามารถเปรียบเทียบได้กับอิทธิพลของพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และชื่อเสียงอันน่าเกรงขามในโลกของวิญญาจารย์ เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีสำหรับทุกคน เฉียนกูตงเฟิงเจ้ามีความกล้าที่จะต่อสู้กับข้าไหม มีคนตะโกนใส่เขาจากด้านข้างของโรงเรียนซือไดเคอร์ เฉียนกูตงเฟิงกำลังจะท้าทายยารี่แต่เสียงทำให้เขาตกตะลึงไปครู่หนึ่ง เขามองไปยังทิศทางที่มาของมันและประหลาดใจทันที คนที่เริ่มการท้าทายคือชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างชายชราที่เป็นระดับเสมือนเทพรูปร่างหน้าตาของชายผู้นี้คล้ายกับชายชราที่เป็นระดับเสมือนเทพประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทันใดนั้นความคิดที่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีก็เกิดขึ้นในใจของเฉียนกู่ตงเฟิง เขามองดูรูปร่างเรืองแสงขนาดมหึมาโผล่ออกมาจากด้านหลังของคู่ต่อสู้เมื่อวงแหวนวิญญาณทั้งเก้าของเขาถูกปลดปล่อยออกมาร่างที่เปล่งประกายยังคงส่องแสงระยิบระยับและฉายภาพดวงตาที่เจิดจรัสออกมามันเป็นการสรุปความคิดคนนี้คือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด นี่ทำให้เขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดคนที่ห้าของโรงเรียนซือไดเคอร์ช่างภาพที่ถ่ายทำจากระยะไกลตกใจ ช่างภาพพบว่าตนเองไม่สามารถพูดอะไรได้ นี่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆโรงเรียนซือไดเคอร์มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดห้าคนตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่โรงเรียนซือไดเคอร์ประสบกับความหายนะครั้งใหญ่ที่เกิดจากการระเบิดของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับพระเจ้าที่ทำลายล้างเมืองซือไดเคอร์อย่างสมบูรณ์ ในกรณีนี้ยังมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกห้าคนในโรงเรียนซือไดเคอร์ได้อย่างไร แม้แต่หอจิตวิญญาณก็สามารถรวบรวมพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้เพียงสี่คนเท่านั้น สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้อย่างไร อะไรคือความสำคัญของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดห้าคน จากข้อมูลทางสถิติมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเพียงสิบสองคนทั่วทั้งทวีป ถึงกระนั้นก็ตามระหว่างโรงเรียนซือไรเคอร์และหอจิตวิญญาณ มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งหมดเก้าคนที่นี่ นอกจากนี้โรงเรียนซือไรเคอร์ยังมีพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดนั่นก็คือสำนักถัง ซึ่งมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกสองคน กล่าวอีกในหนึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคนที่เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในโรงเรียนซือไรเคอร์และสำนักถัง ตัวเลขนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ หอจิตวิญญาณไม่สามารถเสกพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งเจ็ดได้ แม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมหอเทพสงครามก็ตาม การแสดงออกของเฉียนกูเตียถิง พ่อและลูกชาย และเฉียนกูตงเฟิงนั้นไม่น่าพอใจและน่ากลัวอย่างยิ่ง ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเพิ่งเข้าสู่ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด หรือบรรลุระดับที่สูงขึ้น พวกเขาทั้งหมดก็คือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด การปรากฏตัวของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็เพียงพอแล้ว ที่จะพลิกสถานการณ์ของการต่อสู้ทั้งหมด พี่น้องตระกูลไปมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ ที่สามารถเทียบเคียงกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับนั้นจริงๆ หากพวกเขาต่อสู้อย่างหนัก พวกเขาสามารถต้านทานพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ในทางกลับกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่วิญญาจารย์ประเภทควบคุม จะต้านทานพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ พวกเขาจะต่อสู้ในสมรภูมิได้อย่างไร ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกคนหนึ่ง สถานการณ์ที่ชนะแน่นอน กลายเป็นความสูญเสียในทันที เฉียนกู่ตงเฟิงพบว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับทุกสิ่งที่อยู่ในมือของพวกเขา มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เฉียนกู่เตี่ยถิงมีสีหน้าเศร้าหมองพูดขึ้นว่า ข้าขอทราบชื่อของท่านได้ไหม ไม่ว่าเขาจะหยิ่งยโสเพียงใด เขาก็ยังแสดงความเคารพต่อผู้มีอำนาจร่วมกันตามความจำเป็น หยวนเอินเจิ้นเทียนยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าเป็นอาจารย์ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ของโรงเรียนซือไรเคอร์ สมาชิกของปรมาจารย์สาราเทพสมุทร หยวนเอินเจิ้นเทียน เมื่อได้ยินคำพูดของเขาเฉียนกู่เตี่ยถิงมีสีหน้าเคร่งขรึมยิ่งขึ้น หากฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงแขกรับเชิญจากโรงเรียนซือไรเคอร์เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์นี้มันจะทำให้ความพยายามของเขาในการต่อต้านโรงเรียนซือไรเคอร์ในอนาคตง่ายขึ้นมาก ชายผู้นี้เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในระดับเสมือนเทพเฉียนกูเตียถิงตระหนักว่าไม่มีโชคเช่นนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศตัวตนของเขาในฐานะสมาชิกของสาวราเทพสมุทร ข้าเป็นอาจารย์ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ของโรงเรียนซือไรเคอร์ หยวนเอินเทียนตุงไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่ยืนเคียงข้างหยวนเอินเจิ้นเทียนคือหยวนเอินเทียนตุงพ่อและลูกคือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนจากตระกูลเดียวกันในที่สุดพวกเขาก็ออกตามหาโรงเรียนซือไรเคอร์ในช่วงหัวเร็วหัวต่อที่สำคัญที่สุดนี้ เป็นเวลานานพอสมควรแล้วที่กลุ่มลิงยักษ์ไททันย้ายถิ่นฐานไปที่โรงเรียนซือไรเคอร์พวกเขาตกหลุมรักที่นี่ทันทีหลังจากมาถึง ทะเลสาบเทพสมุทรอันกว้างใหญ่นั้นสวยงามและน่าเกรงขามแม้ว่าเมืองซือไรเคอร์จะสูญหายไปแล้วแต่พวกเขาก็ได้เห็นความสุขจากการได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามในระหว่างกระบวนการสร้างโรงเรียนซือไรเคอร์ขึ้นมาใหม่ด้วยตาของพวกเขาเอง โรงเรียนซือไรเคอร์ให้ความสนใจอย่างมากกับการมาถึงของพวกเขาภูมิภาคขนาดใหญ่ริมทะเลสาบเทพสมุทรได้รับมอบหมายเป็นพิเศษสำหรับการใช้งานของตระกูลสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้นไม้แห่งชีวิตโบราณในทะเลสาบเทพสมุทรหยวนเอินเจิ้นเทียนได้รับอนุญาตจากต้นไม้โบราณให้ฝึกฝนเคียงข้างกันเป็นเวลาหนึ่งวันในแต่ละเดือนนี่เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างแท้จริงสำหรับหยวนเอินเจิ้นเทียนแม้ว่าเขาจะได้รับเพียงหนึ่งวันในแต่ละเดือนแต่พลังชีวิตที่คืนให้กับเขาในเวลานั้นก็เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของเขาเป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือนหยวนเอินเจิ้นเทียนคำนวณว่าเขาสามารถยืดอายุขัยได้อีกสามสิบปีเป็นอย่างน้อยหากเขายังคงฝึกฝนที่โรงเรียนซือไรเคอร์อะไรจะน่าดึงดูดสำหรับเขามากไปกว่านั้นนอกจากนี้ต้นไม้ชีวิตโบราณยังได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดให้กับเขาอีกด้วยมันแจ้งให้เขาทราบว่าทุกคนจากตระกูลของเขาที่ฝึกฝนถึงระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจะมีคุณสมบัติในการฝึกฝนเคียงข้างมัน ทำไมหลงเย่เย่ถึงมีความกล้าที่จะเปิดเผยรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ของเธอต่อสาธารณชนเป็นเพราะปัญหาเกี่ยวกับพลังชีวิตของเธอได้รับการแก้ไขแล้วเธอไม่ต้องกังวลว่าพลังชีวิตของเธอจะหมดลงในเวลาอันสั้น การฟื้นคืนชีพของต้นไม้ชีวิตโบราณเป็นแกนหลักที่แท้จริงของการสร้างโรงเรียนซือไรเคอร์ขึ้นใหม่ ดังนั้นหยวนเอินเจิ้นเทียนและตระกูลของลิงยักษ์ไททันทั้งหมดจึงทุ่มเทให้กับโรงเรียนซือไรเคอร์อย่างเต็มที่ เมื่อหยวนเอินเจิ้นเทียนตัดสินใจย้ายพวกเขาเป็นครั้งแรกทั้งกลุ่มมีความคิดค่อนข้างมากแต่ทว่าเมื่อพวกเขามาถึงคนในกลุ่มก็เห็นด้วยอย่างเป็นเอกฉันท์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดของผู้อาวุโส การอยู่ที่นั่นทำให้พวกเขาเข้าถึงแหล่งข้อมูลของโรงเรียนสื่อไรเคอร์และสำนักถัง เผ่าลิงยักษ์ไททันจะสามารถเติบโตที่โรงเรียนสื่อไรเคอร์ได้อย่างแท้จริงและแน่นอน คนในตระกูลจะมีอนาคตที่สดใสตอนนี้ตระกูลลิงยักษ์ไททันถือเป็นตระกูลที่ทรงพลังที่สุดในโรงเรียนสื่อไรเคอร์ หยวนเอินเย่ฮุยเป็นอนาคตของตระกูลและเธอก็เป็นสมาชิกของสาราเทพสมุทรแล้ว สมาชิกในตระกูลสองคนของพวกเขาได้กลายเป็นสมาชิกของสาราเทพสมุทรเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนสื่อไรเคอร์ให้คุณค่ากับพวกเขาอย่างสูง เป็นผลให้ตระกูลของลิงยักษ์ไททันถูกรวมเข้ากับโรงเรียนสื่อไรเคอร์อย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้หลงเย่เย่และยารี่จึงได้รับการอนุมัติอย่างเต็มที่โรงเรียนสื่อไรเคอร์ไม่มีอาจารย์ที่โดดเด่นเพียงพออีกต่อไป และมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนในตระกูลของลิงยักษ์ไททัน มีกลุ่มสันโดษแบบนี้ไม่มากในทวีปนี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีที่ทั้งกลุ่มเข้าร่วมกับโรงเรียนสื่อไรเคอร์ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าพวกเขาได้ให้ความช่วยเหลือแก่สถาบันศึกษาอย่างทันท่วงที นอกจากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนแล้ว ยังมีราชทินานามพรหมยุทธ์อีกจำนวนมาก และพวกเขาได้รับวิญญาณยุทธการต่อสู้ลิงยักษ์ไททันที่ยอดเยี่ยม มันเหมือนกับว่าสายเลือดกลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ แท้จริงแล้วเป็นหนึ่งในเสาหลักของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ ความสามารถของถังโอเหลนในการเข้าร่วมกลุ่มที่น่าประทับใจนั้น เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฟื้นตัวของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ นอกจากนี้ ส่วนที่ดีที่สุดคือแม้ว่าตระกูลลิงยักษ์ไททันจะน่าเกรงขามแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทรงพลังขนาดที่จะครอบงำโรงเรียนสื่อไรเคอร์ได้ พรหมยุทธ์มังกรมืดและแสงและพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะยังคงดูแลโรงเรียนสื่อไรเคอร์นอกเหนือจากเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไรเคอร์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าความสามารถโดยรวมของพวกเขายังคงเหนือกว่าตระกูลลิงยักษ์ไททันทั้งสองฝ่ายมีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์นอกเหนือจากความสัมพันธ์ไกล่เกลี่ยของหยวนเอินเย่ฮุยแน่นอนว่ายังมีบรรพบุรุษของลิงยักษ์ไททันเอ้อหมิง ผลที่ตามมาก็คือพวกเขาได้เข้าร่วมในลำดับชั้นของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงและสถาบันทั้งหมดก็ยอมรับการปรากฏตัวของพวกเขา แม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดหยวนเอินเทียนตุงก็ยังได้รับการว่าจ้างให้เป็นอาจารย์ในโรงเรียนสื่อไรเคอร์หยวนเอินเจิ้นเทียนเท่านั้นที่ไม่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมโดยตรงในการสอนเนื่องจากอายุของเขา หยวนเอินเทียนฉางได้รับตำแหน่งเป็นอาจารย์ของลานด้านนอก อารองของหยวนเอินเย่ฮุยคนนี้ เคยรู้สึกหดหู่ใจหลังจากผ่านความยากลำบากมานับครั้งไม่ถ้วนในอดีต เห็นได้ชัดว่าเขามองโลกในแง่ดีมากขึ้น หลังจากมาถึงโรงเรียนซือไรเคอร์ เขาถูกมองว่ารอเล่นและพูดคุยกันบ่อยๆ ลักษณะท่าทางที่ร่าเริงแต่เดิมของเฉียนกู่เตียถิงดูเหมือนจะแข็งทื่อเล็กน้อย แม้ว่าโรงเรียนซือไรเคอร์จะเสียเปรียบเล็กน้อยในตอนแรก แต่ก็ค่อนข้างยากสำหรับหอจิตวิญญาณ ที่จะได้รับชัยชนะในการต่อสู้ในตอนนี้ ความสามารถในการชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสีย เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนระดับเดียวกัน หากพวกเขาต่อสู้กันเอง โดยไม่มีกลยุทธ์สู่ความสำเร็จ พวกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าการสูญเสียธรรมดาธรรมดา ถ้ามีคนบาดเจ็บสาหัสล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามจากตระกูลเฉียนกู่ปรากฏตัว โดยทั่วไปแล้วมันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำร้ายพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด แต่มันก็ยากที่จะคาดเดาว่าคู่ต่อสู้ก็เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นโรงเรียนซือไรเคอร์และหอจิตวิญญาณ ถูกผูกไว้ด้วยความเกลียดชังที่ฝังลึก ซึ่งเกิดจากหนี้เลือด ใครจะบอกได้จากวิธีที่ดวงตาของพรหมายุทธ์มังกรมืดและแสงหลงเย่เย่เป็นประกายว่าการแข่งขันครั้งนี้มีความหมายกับเธอมากกว่าการต่อสู้ธรรมดาธรรมดา เฉียนกู่เตียถิงหันศีรษะไปที่ด้านข้าง เพื่อมองไปที่เฉียนกู่ตงเฟิง เฉียนกู่ตงเฟิงจะไม่ลังเลได้อย่างไร แต่ทว่าโปรแกรมการลงทะเบียนของวันจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน หากหอจิตวิญญาณยอมแพ้ในตอนนี้ แผนการของพวกเขาที่จะทำลายโรงเรียนซือไรเคอร์จะต้องถูกทำลายอีกครั้งใช่ไหม ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามของมังกรก้องกังวาน ลำแสงสีทองพุ่งขึ้นจากพื้นดินและบินขึ้นสู่ท้องฟ้าในเสี้ยววินาที ราวกับมังกรทองพุ่งทะยานสู่สวรรค์
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ